เกิดอะไรขึ้นบอสโจ ผู้จัดการมะเดี่ยวโพสต์เดือด ช่อง YouTube ช่องนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เดือดพอสมควรสำหรับโพสต์ของทางบอสโจเนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางผู้จัดการมะเดี่ยวที่ได้ออกมาโพสต์พี่น้องต้องบอกว่าประสานเสียงกันเลยเนาะครับผมเนาะสำหรับ YouTube บางช่องที่ทำคลิปหรือไลฟ์สดโจมตีบอสโจโจมตีคนในองค์กรบอสโจได้ออกมาโพสต์สองโพสต์ถึงช่อง YouTube สองช่องว่าช่อง YouTube ตืดตืดตืดทำ YouTube เล่าข่าวเกี่ยวกับตัวผม วงผมและศิลปินในวงผม อย่าให้เกินขอบเขตมากนัก อย่ามาพูดให้เกิดความเสื่อมเสีย และทำให้บุคคลอื่นเกลียดชังตัวผม และบุคลากรในองค์กรสาวน้อย อย่ามาเกาะกระแสอ้างว่ารักอุ๋งอิ๋งแล้วมาให้คนเกลียดชังผมและองค์กรสาวน้อย ทั้งที่ข้อมูลบางข้อมูลไม่เป็นจริง อย่าคิดว่าผมไม่รู้ แฟนๆสาวน้อยเป็นหูเป็นตาให้ตลอดเตือนครั้งที่หนึ่ง เป็นช่องใดพี่น้องก็น่าจะเห็นเนาะครับผมบ่าวอีสานบ่ขอออกชื่อช่องก็แล้วกันบ่ขอเว้าชื่อช่องก็แล้วกันเนาะครับผม หลังจากนั้นบ่โดนพี่น้องทางบอสโจได้ออกมาโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ถึง YouTube อีกหนึ่งช่องว่า YouTube ช่องตืดตืดตืดอย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร แสวงหายอดวิว พูดข่าวศิลปินสาวน้อย ใส่ร้ายหาเรื่องปลุกปั่นคนในองค์กรสาวน้อย พูดข้อมูลอันเป็นเท็จทำให้ เอฟ ซี เกิดความเข้าใจผิดและหลงเชื่อ ผมเตือนครั้งที่หนึ่ง เป็นโพสต์ของบอสโจที่ออกมาเตือนอีกหนึ่งช่องนะครับผมเนาะที่ทำคลิปเกี่ยวกับคนในองค์กรสาวน้อยนะครับผมเนาะที่เอาข้อมูลอันเป็นเท็จมาเว้าว่าซั่นเด้เนาะครับผมเนาะทางบอสโจโพสต์ออกมาแบบนี้พี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะที่บอสโจโพสต์ออกมาแบบนี้บ่าวอีสานก็พูดแทบทุกครั้งเนาะครับผมเนาะเรื่องบุคคลภายในองค์กรควรให้ฝ่ายบริหาร หรือเจ้าของวงเพิ่นตัดสินใจ เพิ่นบ่ปล่อยผ่านแน่นอนเนาะครับผมเนาะคันซั้นเพิ่นอยู่มาฮอดมื้อนี้บ่ได้ดอกพี่น้อง เพิ่นบริหารวงมาจักปีแล้ว เราบ่สามารถที่จะไปก้าวก่ายเนาะครับผมเนาะในอำนาจบริหารเพิ่นได้อย่างแน่นอนสำหรับเราอ่าคนนอกหรือ YouTube สายนอก ส่วนข้างนอกบุคคลภายนอกที่มาโพสต์ด่าอีหล่าที่มาโพสต์บูลลี่อีหล่าอันนั้นเราสามารถด่าได้เต็มที่บ่าวอีสานบอกแล้ว แล้วก็อย่าว่าเนาะครับผมเนาะไปก้าวก่ายถึงตัวศิลปินที่มีการเอ่ยชื่อถึง อ่าใครทำผิดคนนั้นต้องรับผิด ใครเป็นคนพูด ใครเป็นคนโพสต์ เฮาก็ต้องด่าคนนั้น บ่แม่นว่าด่าโดยรวมไปหมด จนลามไปฮอดศิลปิน อันนี้บ่าวอีสานก็ย้ำทุกครั้ง ถ้าใครไม่เชื่อย้อนดูคลิปบ่าวอีสานได้ เราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วที่มี เอฟ ซี ไปโพสต์นะครับผมเนาะอ้างตัวว่าเป็น เอฟ ซี ของศิลปินผู้นี้ แต่เราด่าไปถึงตัวศิลปินที่มีการเอ่ยชื่อว่าเป็น เอฟ ซี ศิลปินคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วด่าลามปามไปฮอดศิลปิน อันนี้บ่าวอีสานย้ำอยู่เสมอว่า เราไม่เห็นด้วยเรื่องบางเรื่องตัวศิลปินเองนะครับผมเนาะเพิ่นบ่ได้รู้เรื่องหยังนำบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ตัวศิลปินไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าจะด่าต้องไปด่าคนโพสต์ ด่าคนพูดบ่แม่นว่าไปด่าศิลปินลามไปถึงศิลปิน เพราะเรื่องบางเรื่องศิลปินไม่รู้เรื่องด้วยนี่บ่าวอีสานก็ย้ำอยู่เสมอนะครับผมเนาะในเรื่องนี้ แล้วล่าสุดพี่น้องบ่าวอีสานเห็นทาง น่าจะเป็นบอสโจเนาะครับผมเนาะได้เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดของ YouTube ช่องหนึ่งนะครับผมเนาะที่บอสโจได้โพสต์เตือนเนาะครับผมเนาะบอสโจเข้าไปคอมเมนต์ว่า ช่องนี้ห้ามมาพูดถึงผม และลูกผมและศิลปินองค์กรสาวน้อยของผมอีกต่อไป ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการห้ามเนาะครับผมเนาะโดยเด็ดขาดเลยพี่น้องสำหรับคอมเมนต์คอมเมนต์นี้ของทางบอสโจที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ขนาดช่องช่องหนึ่งนะครับผมเนาะที่เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่ ห้ามมาพูดถึงผม และลูกผมและศิลปินองค์กรสาวน้อยของผมอีกต่อไป นั่นก็แสดงว่าเป็นการสั่งห้ามโดยเด็ดขาดเนาะครับผมเนาะของทางหัวหน้าวงเจ้าของวง นั่นก็คือบอสโจนั่นเองเนาะครับผมเนาะหลังจากนั้นบ่โดนพี่น้องทางผู้จัดการมะเดี่ยว ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของทางผู้จัดการมะเดี่ยวเองอีกว่าทำเป็นออกมาทำคอนเทนต์ปกป้องเป็นห่วงศิลปิน แฝงตัวหาสระแอดอเด็กกอไก่กับคอนเทนต์ลบๆ จักเรื่องจริงเรื่องบ่จริงสรรหามาเว้า อีเฒ่าหนังหยาบเอ้ยว่าซั่นเด้อพี่น้องสำหรับคอมเมนต์ของทางผู้จัดการมะเดี่ยวเนาะครับผมเนาะหลังจากนั้นบ่โดนพี่น้อง ตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์ของทางผู้จัดการมะเดี่ยว ผู้จัดการมะเดี่ยวได้ออกมาโพสต์อีกว่า เมื่อก่อนไปหากินแถวกกกอกหากินกับลุงพอ ปกป้องลุงพอ ทุกวันนี้พากันอพยพมาหากินกับหมอลำทำเป็นมาปกป้องศิลปิน แฮชแท็ก YouTube จรจัดนะครับผมกะถือว่าผู้จัดการมะเดี่ยวได้ออกมาโพสต์ฟาดแบบจุกๆเหมือนกันนะครับผมเนาะอ่าแต่ละโพสต์ที่อ่าได้ออกมาโพสต์ก็ถือว่าจุกๆเลยพี่น้อง เรื่องนี้พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดเนาะครับผมเนาะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้บ่าวอีสานย้ำอยู่เสมอ อ่า แล้วก็ย้ำอยู่ตลอดการคอมเมนต์นะพี่น้องควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ควรให้เกียรติบุคคลที่กล่าวถึงนะครับผมเนาะ เราอยากให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นก่อน แล้วการนำเสนอข่าวของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ แต่ละคลิปบ่าวอีสานมีแหล่งที่มาที่ไปอย่างชัดเจน เช่นโพสต์เนาะพี่น้อง แต่ละโพสต์ หรือแม้กระทั่งคลิปบางส่วนบางตอนที่บ่าวอีสานมักทำคลิปแล้วก็ อ่า ตัดในคลิปบางส่วนบางตอนมาลง เพราะอะไรเราต้องการความชัดเจนในคลิป ว่าเราบ่ได้เว้ามั่ว เราเอาความจริงมาพูดเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานเว้าอยู่หลายครั้งพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นในคลิปในไลฟ์สด องค์กรนะครับผมเนาะก็เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่ผลิดอกออกผลเนาะครับผมเนาะ ให้ผลผลิตออกมา บางคนอาจจะเป็นดอกแล้วหล่นไป บางคนอาจจะเป็นหน่วยน้อยๆแล้วหล่นไป บางคนอาจจะเป็นลูกเป็นผลที่พร้อมรับประทานเนาะครับผมเนาะ ส่วนจะมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหน มันก็ขึ้นอยู่กับการหล่อเลี้ยงจากลำต้น ลำต้นได้สารอาหารมาจากไหน ก็ได้สารอาหารมาจากการดูแลเอาใจใส่ รดน้ำพรวนดิน นั่นก็เปรียบเสมือน เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะ ให้การสนับสนุนองค์กร มันก็ส่งผลให้ผลผลิตขององค์กร นั่นคือตัวศิลปิน ผลงานของศิลปิน ออกมามีคุณภาพเหมือนผลไม้ที่มีคุณภาพ ส่วนผู้บริหารเนาะครับผมเนาะ หรือเจ้าของวง บ่าวอีสานก็เคยเปรียบมาแล้ว บ่ว่าจะเป็นเรือที่ลอยกลางมหาสมุทร หรือแม้กระทั่งรถยนต์ที่กำลังวิ่งอยู่เนาะครับผมเนาะ บ่แม่นว่าน็อตตัวใด อ่า มันพังหรือมันชำรุดนิดหน่อยต้องถอดออกถิ้มเลย มันไม่ใช่นะครับผม อันนี้บ่าวอีสานเว้าอยู่หลายครั้ง อ่า มันก็ต้องหาเวลาที่เหมาะสม อ่า แล้วก็น็อตตัวที่เหมาะสมมาทดแทน ส่วนผู้บริหารก็เปรียบเสมือนกัปตันเรือ หรือคนบังคับพวงมาลัยเนาะครับผมเนาะ บังคับบังเหียดล่ะพี่น้อง อ่า ในทิศทางที่เรือจะแล่นไปหรือรถจะวิ่งไป เพิ่นต้องมองภาพโดยรวมเนาะครับผมเนาะ ว่าจะทำยังไงให้เรือลำนี้ไปถึงฝั่งได้ ให้เรือลำนี้ไปถึงจุดหมายได้ ให้รถคันนี้ไปถึงจุดหมายได้ ครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อกะเป็นเรื่องนะครับผมเนาะที่ อ่า ทางบอสโจได้ออกมาโพสต์เตือนทาง อ่า ผู้จัดการมะเดี่ยวได้ออกมาโพสต์เตือนเนาะครับผมเนาะ อ่า นี่ก็ถือว่าชัดเจนเนาะครับผมเนาะ ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม